เป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่นี่ฮะที่หมู่บ้านนวลปอนี่
คนละหมู่ครับ
คนละหมู่กันแต่ว่าหมู่บ้านของพวกพี่ก็ได้รับผลกระทบอยู่
เขาก็ให้มาเรียกรวมช่วยกันอยู่
ให้มาช่วยกัน
เขาเรียกมารวม
20 หมู่
20หมู่ตำบลเนินปอมี20หมู่
ครับ
20 หมู่
แต่ว่า หมู่บ้านที่รับผลกระทบก็คือหมู่บ้านนวลปอ
มันมีเคยทีหมู่5หมู่6อีก2หมู่
อืมฮะ
นี่หมู่ 1 หมู่ 2
อันนี้หมู่1หมู่2หมู่18ถึง3หมู่
ครับจะโดนกระทบ3
ครับ
หมู่จะโดนเลย
โอ้ 3 หมู่โดนผลกระทบ
ทั้งหมดไปเรื่อยหมู่ 5 หมู่5หมู่6หมู่หมู่4แล้วหมู่4 อีกด้วย
ครับ ครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์ขออนุญาตสอบถามข้อมูลหน่อยนะคุยกันแบบสบาย
เนี่ยเดี๋ยวเขาข้อมูลกว่าเขาใกล้ชิดกว่า
ๆอืม
เพราะหมู่5หมู่6อ่ะอยู่ประมาณ 60
ผมอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
หลังคา
พี่รุ่งฤทัยนะครับ
ไม่ใช่แค่นี้ผมเอาเสื้อเขามาใส่
อ๋อ
ผมเสื้อผมไม่ได้เอามา
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผมเป็นผู้ช่วยกัน
เป็นผู้ช่วยเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
ชื่อกัลยาทัพทิมเทศ
อ๋อพี่กัลยา นะครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ความร่วมมือต่างๆทางหมู่บ้านของตำบล
ช่วยกันมือกันดีร่วมมือกันดีเยอะเลย
ร่วมมือกันดีเนาะ ก็หลังจากทราบข่าวทุกหมู่บ้านในตำบลเนี่ยก็จะมาช่วยกันเลย
ทำช่วยกันเลย
มาช่วยกันเลยมาดู
หน่วยงานอื่นก็มากัน
หน่วยงานอื่นก็มาพร้อมกันหมด
ทุกหน่วยงาน
อืม
ทางจังหวัด
ในตำบลเนินปอเนี่ยในตำบลของเราเนี่ยปกติเนี่ยเจอเหตุการณ์หนักๆอย่างนี้ไหม
ไม่เคยนี่ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับครั้งแรกเลย
มันจะมีน้ำท่วมบ้างนิดๆหน่อย
น้ำก็ไม่เป็นไรแต่ลมเอา
อ๋อ
ๆลม
ทุกภัยอย่างนี้นะวาตภัยแบบนี้นะไม่เคยมี
ไม่เคยมี
ไม่มีขนาดนั้นแต่มีกันเหมือนกันแต่น้อยกว่า
อืม
แต่ค่อยกว่าตอนนี้ชุดเนี้ย ตั้งแต่เกิดมา60 ปีนะเพิ่งจะเจอ
ครับ
ผมเพิ่งเจอนี่แหละ
อ๋อเพิ่งเจอนะ
ครับ
เออที่มีผู้เสียชีวิตนะ
ครับครับครับครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
เออ ครั้งแรกเลย
ครับ
อืม
ไม่มี มีแต่บ้านพังธรรมดาพวกอะไรธรรมดา
ครับผม
ไม่มีคนเสียชีวิตอ่ะ
อืม
แต่ชุดนี้หนัก
หนักเลยใช่ไหม
ครับหนัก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 ในรอบเลย
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด8 คน
7 คน7 7 7 7 7 7นะ
7 คนใช่ไหมบางคนก็ว่า8
อันนี้มันก็เพิ่มมาป่ะไม่รู้นะเขาว่าเจ็บ
7
เออ
เพราะว่าเขาหลายโรงแรมไหมผมทางอำเภอทางโรงพยาบาลบอกว่า7 คน
ตอนนี้ยืนยันอยู่ที่7 คน
ครับที่
ยืนยันแน่ๆวันเจ็ด
เสียชีวิตนะ
ครับ
คือทำศพทุกวันละ7
7 คน
คน
เมื่อวานนี้7 คน
ทุกวันเนี่ยเราทำมันอยู่
โอ้
แน่ๆแล้ว7 คนเนี่ย
ผู้บาดเจ็บอยู่ประมาณ30เท่าไหร่วะ34หรือ
34 คนเลย
บาดเจ็บเลย
ในเฉพาะในพื้นที่ที่ อาคาร
โรงเรียนนี่
อเนกประสงค์ตรงนี้
ครับครับที่อยู่ในอาคารนะครับประสงค์อย่างเดียว
เด็กกำลังฝึกกีฬา
ที่เก็บนี่นะ
เด็กกำลังฝึกกีฬากันอยู่
ครับ มาซ้อมกีฬากัน
อ๋อเขามาฝึกกีฬากัน
ซ้อมบอลบอลเล่บ้างไง
อ๋อ ทำไมต้อง มาหลบตรงนี้
อ๋อที่หลบ
เขาคิดว่ามันมั่นคง
ฝนตก
ลม
เออ
ฝนตกก็ให้หลบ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 ฝน
ฝนมันเกิดพอดี
เออก็คิดว่ามันมั่นคงอะนะ
ครับก็เลยหลบฝนพอหลบฝนก็ไม่รู้ว่ามันพายุจะมาขนาดนี้ไง
อืม
พายุหมุนมา
เป็นพายุหมุนเลยนะฮะ
เพราะหมุนเนี่ย
พายุหมุน งวงช้างเลยแหละ
พายุหมุนแล้วก็ลงมา
อ๋อ
เป็นช่องครับหมุนทางมาเป็นช่อง
มาตั้งแต่หมู่5หมู่6มาเลย
เนี่ยขาดไปแล้ว
ฮะ
มาแล้วเนี่ย
โอ้
มันปาดมาตั้งแต่โน่นเลยเจ็ดหาบเนินพยอม
เงินพยอมมานู่นเลย
นะครับมาเนินพยอมมาโน่นเลยผ่านมานี่
เป็น
มันเป็นช่องมาครับเนี่ย
หมุนมาเลย โอ
หมู่บ้านผมเจอหน่อยเดียวแต่ลมไม่แรงขนาดนี้
้ ครับ
ฝายหนดำก็ยังไม่เจอเลย
คนดำก็ไม่เจอ
หมู่ผมเนี่ยนะ
ฮะ
มีแต่ปลายก็แป๊บ แต่ทั้งนี้เกิดอุบัติเหตุเขาไลน์ไป
อ๋อ ครับ
มาช่วยกัน
ประมาณ 18 นาฬิกาพี่
อืม
ที่ลมพายุ ที่ว่ามันจะพัดมา
ครับ
ฝนลมมันมาด้วยมันมาพร้อม
เพราะตอนนั้นผมอยู่บ้านอยู่
อืม
พอลมช่วงนั้นระวังประมาณ 18 นาฬิกา
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
ที่ร้ายแรงที่สุด
ร้ายแรงนะคือ ก็ทราบข่าววันที่22แต่คิดว่าเป็นพายุหมุนธรรมดา
ที่ว่านึกว่าที่ว่า
แต่พอ มาทราบว่ามีคนตายเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบตกใจ
นักเรียนอะไร
เด็กๆทั้งนั้นเลย
เด็กๆแล้วก็มีคนโต
เออ
ผู้มาดูก็มี
2 3คนโต3คนเสียชีวิต
พาลูกหลานมาฝึกก็มีกันเนี่ยที่มาตายมากนะ
อ๋อ
จะมาซ้อมทุกวัน
มาซ้อมทุกวัน
ครับ
ซ้อมฟุตบอล
ซ้อมฟุตบอลทุกวัน
ฮะ
มาทุกวันเลย
อืม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับนายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่
วันเนี้ย ก็ดีเพราะว่าคือว่าก็ไม่รู้นะผมก็ว่าดีเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าของ มันเป็นพายุวาตภัยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องผมก็ไม่รู้ว่า นายกจะมาไม่มาพอดีเขาไลน์ให้มาผมก็รู้ว่า
อืม
ไลน์ว่านายกจะมาเขาให้เตรียมพร้อม
ครับ รอต้อนรับรอเนี่ยแต่ว่า
รอต้อนรับครับรอต้อนรับ
เห็นชาวบ้านหลายคนมีกำลังใจนะ
ครับ
หลายคนก็รักลุงตู่ลุงตู่สู้ๆขอบคุณที่มาเยี่ยม
ครับ
หลายคนก็พูดเนาะ เอางั้นขอบคุณพี่มากครับ
ครับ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 
เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศ ตอนนี้ที่อาคารกำลังมีการรื้อนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับทุกคนครับตอนนี้ เริ่มมีการรื้อซากปรักหักพังในอาคารแล้วเนาะ ที่พังถล่มลงมา นี่ฮะ แล้วก็สักพักนะเราจะเห็นจักรยานมอเตอร์ไซค์ นะครับตอนนี้ได้มีการนำออกมาแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้ ก็มีการรื้อนะครับ โครงเสานะออกนะครับ ที่เป็น นะเราจะเห็นว่านะฮะเสาเนี่ยนะครับที่เป็นอาคารค้ำยันเนี่ย เสาต้นไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ว่ามีหลายต้นครับ หนึ่งแถวนี่จะมีกี่ต้นอัน1 2 3 4 5 6 7 7ต้นนะครับ นะ7ต้นแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับถือว่าพายุค่อนข้างรุนแรง นะ กำลังมีการรื้อเนาะ แล้วก็ข้างในเราจะเห็นยังมีลูกฟุตบอลมีกระติกน้ำนะ แล้วก็เท่าที่แอดมองดูจะมีรองเท้าเด็กด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรองเท้าเด็กที่เสียชีวิตเนาะ นี่ฮะจากฝ่ายสาธารณภัยอบจ.พิจิตรนะครับ มาทำการรื้อ นี่ครับทุกคนครับ บรรยากาศล่าสุดที่บ้านเนินปอ โรงเรียนวัดบ้านเนินปอนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเวลานี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ ก็ รื้อนะเก็บ เศษชิ้นส่วนต่างๆขึ้นรถนะ นำไปเก็บไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับต้องถามเจ้าที่ดู ขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับ